ขึ้นต้นด้วยโอชื่อน้องปาง
แล้ว
นักโบนักโบ
นักโบอะไร
นักโบท็อก
ไม่ใช่นักโบท็อก
ฮะ
อะไร
ถือแมงสาบด้วยวะ
มักกะทายกเขียนไงอะพี่ มาสมัครงานครับ
โอ้
ใจ
เอ้
ว่าแล้ว
ย
เอ้า
เฮ้ยมีคนเข้ามา
เฮ้ย
เอาเดิ
เฮ้ยซีบิงเขามาว่ะ
นใครมา ซีบิงมา
โอ้โห พี่แป้งเข้ามาก็ตอบถูกเลยเหอะ
เฮ้ย
พี่กิต
เข้ามายังตอบถูกอะตะกิดคือ
ไม่ใช่ผมพิมพ์ผิด
อะไรอะน่ะ
มันเป็นของแน่อยู่แล้วแน่นอนอยู่แล้วครับ
เออ
พวงมาลัยมันกระตุ๋ยเดียวเหมือนหัวคนเลยอ่ะ
เอ้า
เห็นว่าพวกคุณแบบ พาย
อ่าน
วาดรูปกันแบบว่าโหดเหรอครับผมอยากดูอ่ะอยากลอง
เฮ้ยถ้าคุณอยากรู้เรื่องราวให้กระจ่างผมก็พร้อมจะแถลงไขจบแล้วจ้ะจัน
โถเอ
ผมก็พิมพ์แท็ก้ซี่ไปแล้ว
ย
ขีดลุ้นแทบตาย
คุณเขียนผิด
อ๋อเขียนผิด
เลขแปดคุณ
อ๋อ พี่กิตอ๋อ
ต่อไปตาของสุมนีครับผม
อ๋อมะม่วงดอง
ชื่อคงหิวแหละเอาจริง
จริง
อยากกิน
แล้วมาตูมปังรวมมิตรคือ
อีกแล้วเหรอ รถอีกแล้วเหรอ
คนขับรถเมล์แน่ๆ
เฮ้ย
โอ้โห
เอ้ย
ตอบช้าไปนิดเดียวเองโหเอ้ย
โอ้
ผมบอกเลยว่า
แม่งวาดเหมือนกันแม่งวาดเหมือน
อะไร
ผมไม่เล็ก
กัน
อะไรจะวาด
นะครับ
ทำไมคุณไม่วาดคนผมยาววะ
ผู้หญิงเลย
อะไรวะน่า
เฮ้ย
ฮ่า
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
โอ้ยริมฝีปากของเขาริมฝีปากของเขา
เอาถูก
อะไร
และนม
อะไรอ่ะ
มันช่าง perfect
ปลาบู่ทอง
เอ้า
เฮ้ย
<laughs>
อะไรวะ
ป้าบูทองบ้านพี่เป็นอาชีพเหรอพี่แป้ง
โอ้ นี่ผมรู้แล้วครับมันต้องใช้อันนี้แน่นอน
พระอาชีพปลาบูทอง
อื
โอ้
ม
และคำตอบคือ
นางงาม
นางง
นางงา
จักรยาน
าม
มวู้ฮู
นาง้งามจักรยาน
สุดยอด
เฮ้ยกล้วย
เอ้า
เอ้า
มั่ว
ฮะ
พี่ไว้
ทำไมแม่งมั่วถูกว่ะ
ไอ้เหี้ย
อ๋
อะไรอ่ะ
อ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยพี่ไม้
ใช่ใช่ไหม
เรามีดวงวิญญาณ
ใช่เรา
เฮ้ย
จิตวิจิตวิญญาณ
รู้ เราสัมผัสได้
เออเรามีจิตวิญญาณเรามีดวงวิญญาณ
อะไรอ่ะ
ดวงวิญญาณคืออะไร
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหขาไขว้
แค่ขาควายก็รู้แล้ว
แน่คุณคุณต้องรู้ว่านี่คือดวงวิญญาณแห่งนักเต้น
แค่ขาไขว้
ไม่แต่เขาอาจแบบเขาอาจจะปวดฉี่ก็ได้
ตืดตืดตืด ตืด ตืดตืด
อืม
ทุเรียนทุเรียนเลยทุเรียน
เฮ้ยอะไรอ่ะ
โอชิหมากัด
คนเลี้ยงหมา
เฮ้ยชาละวัน ชาละวันอ๋อคนพาหมาไปขี้
เย้อะ
เฮ้ย
ไอ้ยะ
อะไรวะ
ไอ้ยะ โจรจับหมา
อุ้ยอุบาทพี่ไม้ว่าอะไรอ่ะ
อะไร
พี่ไม้ว่าอะไรอ่ะน่าเกลียดอ่ะ
ไม่ได้ ผมไม่ได้วาด
ไอ้
อ๋อพี่
นี่มัน
พี่ไม้อะไรเนี่ย
นี่มันท่า
เฮ้ย ถ้าแกไม่ได้พูดว่าเป็นเข็มฉีดยา ฉันนึกว่าแกเอาเสียม เสียมแทงหมา
เออ ผมพิมพ์ผิดอ่ะ
เหมือนมัน
เทศกิจ
เหมือนมันตายแล้วว่า
เฮ้ย น้ำดำ
อุ้ยยาดำยาดำ
พี่กิต พี่กิตมันไม่ใช่เทศกิจ
<laughs>
ใช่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 ไม่ใช่ใช่เศรษฐกิจแต่พี่พิมพ์ผิด
<chuckles> คนบ้าอะไรอะ เทศกิจเอาเข็มฉีดยาไปแทงหมา
ตอน ตอนแรกเห็นนึกว่าแบบถือแบบอะไรจับหมาหรือเปล่า
มันเหมือนมันตายแล้ว
การทารุณกรรมสัตว์ว้า
ฉีดยาอยู่
คุณซีบิง
วถึงฉันแล้วสินะ
โอ้เซบิงนี่
คุณซีบิงจัดมาครับ
ยากอะ
อะไรวะ
ฮะ
อืมอุ้ย
รู้เลย
ผมรู้รู้เลย
อะไรวะ
ง่ายเลย
อะไรวะน่ะ
มันเล่นมุกนี้ตลอด
<laughs> อีกแล้วเหรอ
มุกนี้ตลอด
ผมยังไม่รู้มุกไง
คนบิน
วะ
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว เพลงคือไม่เกี่ยวกับการใบ้ <chuckles>
เอาแล้วทำไมไอ้ปลายอีกด้านหนึ่งไม่แดงอ่ะพี่
แทงด้านเดียว
ซีบิงคุณว่าอะไร
คุณเห็นเขากำลังทำอะไรอยู่ครับ
เฮ้ย
เขากำลังทำอะไรอยู่
เจ๊วาดบรรยากาศรอบๆ
อือหือ
ไอหอย
สิ
ไอหอย
โอ้โห
นี่คือนักบินที่แท้ทรู
โอ้โหปวดหัว
ปวดหัว
<giggles>
ให้หนูหนูจะวาดพระถือบาตร
What?
ทุเรศ
<laughs>
เฮ้ย หน้าตอบแบบนี้
มา
คลินิกแน่เลยเสริมความงาม
คน คนผอม
อืม
ใส่แว่นว่ะ
ซูเนโอะ
อืม
ตัวอะไรวะเนี่ย
ถ้านักมวยนี่คือจะโกรธมากนะ
รัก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 
เฮ้ย อะไรอะ
อ๋อ
คนอ๋อ
อ๋อ
อะไรวะ มันอ๋อนี่มันอะไรกันวะเนี่ย
อ๋อ
อะไรอะ
อ๋อ
คน
อ๋อเป็นเสียงหัวเลย
คนเก็บขยะก็ไม่ใช่ อ๋อ
อือหือ
ไอ้บ้าเอ๊ย
โถเอ้ย
โอ้
นึกว่าคนบ้าอะไรแบบทิ้งถุงขยะ แล้วทำไมถังขยะถึงเล็กจัง
แล้วอะไรถือ
มันคือกระต่
อ๋อนัก
ถือแต่หัว
าย
มายากลนี่เอง
กระต่าย คือกระชากออกมาจากถุงใช่ไหม
<chuckles>
ออกมาจากหมวกไง
อะไรวะ
นักพีระมิดศาสตร์
ฮะ
เอา
กะลาแลนด์
อะไรวะ
ไม่ใช่กะลาแลนด์ดิพี่
<laughs> ก็อยู่ในกะลงกะลา
ไม่ใช่ อ๋อ รู้ ๆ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 
ไม่ต้องตอบนักท่องเที่ยวนะอย่าตอบนักท่องเที่ยวนะ
ไอ้หยา
อะไรวะ
รู้ได้ไงวะ
อะไรอ่ะ
เออ
อะไรอ่ะ
บางครั้งเราก็จะเจอ
อ๋อผมรู้แล้ว
Jurassic Park ในสถานที่ที่
โหมันยากอ่ะ มันเรียกไม่ถูกอ่ะ
เอ้า
ขึ้นขึ้นต้นด้วยโอ
ใบ้หน่อย ใบ้หน่อย ปางใบ้หน่อย
โออะไรวะ โอ โอเล่เหรอ
โอ้
โอริโอ
ใบใบเขาจะศึกษาเออเขาศึกษา
แค่นั้นแค่นั้นพอแค่นั้นพอ
ขึ้นต้นด้วยนักนัก
ศึกษาสิ่งต่างๆ
แล้ว <laughs>
นักโบ นักโบ
นักโบอะไร
นักโบท็อกซ์
ไม่ใช่นักโบท็อก
ฮะ
โบอะไร
มันตอบนักโบท็อกจริงอะ
อ๋อ โอ้โห
นักโบท็อก
โบราณคดี
นักโบราณคดีคร
นักั
บ
นักนักโบท็อกนี่แก้ม
นัก
น้องโบท็อก
ตอบเลยนะ
นักโอ
นัก
ปลามะตูมป่ารวมมิตร
นัก นักโบ
อืม
มาสิครับมาสิ
ไอ้ฮัตชี่ขอดีๆนะครับ
ปวดหัวเลยอ่ะ
เฮ้ย ชัวร์ อ้าว
อ้าว
วาดโถขี้ก่อนเลย
นี่อะไรอ่ะ
อะไรวะ
ผี
อ๋อ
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 เขียนยังไงวะ
อืมยาวอ่ะ
เฮ้ย
โอ้พร้อมกันเลย
เออ
เออ
บู
เฮ้ยซีบิงว่ะเหลือซีบิงแล้วล่ะ
ไม่ ไม่มีบุรุษใช่ไหม
มี
<laughs> มี
มี
มีด้วยเหรอ
ม
มีี
ไปนี้มีสองฤษีด้วย
ตายแล้ว ตายแล้ว
<laughs>
เอ้
โอ้โหเกือบไปละ
ย
เกือบไปแล้วไง
ไปนีไปนี
ไปนีไปนี
ไม่มี เฮ้ยพี่กิต
เฮ้อ
eva แคมา
คุณทำอาชีพอะไรครับ
นี่มัน จดหมายส่งถึงพ่อ
อะไรวะ
เฮ้ย
คล้ายๆกับเมื่อกี้เลยนะครับ คล้ายๆกับเมื่อกี้
โถเอ้ย
นัก
มันเกือบถูกอ่ะมันอะไรอ่ะ
นัก นักรัก ฉันเชื่อว่านี่คือนักรัก อ๋อ
กำลังทำจุดไข่ปลา
เฮ้ย
นักจุด
กำลังทำจุดไข่ปลา
ซีวินตอบถูกแล้ว
ไข่ปลา
นักจุดไข่ปลานักจุดไข่ปลา
นักจุดไข่ปลา
นักคาเวียร์
ฮะ
เร็วต้นไม้เร็วเนี่ยเนี่ยอือหือ
นักไข่ปลาแซลมอน
นักนักเว้นบรรทัดนักเว้นบรรทัด
โอ้ หอยหลอด
นักไข่ปลาแซลมอน
นักเขียนครับ นักเขียน
ทุเรศ พี่
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม้พี่ไม้
น้ำลายกระเด็นอะดูดิ
<laughs> โควิดเกี่ยวอะไร
อ๋อ
อ๋อ
อ้าว ไม่ใช่
อ้าว
อะไรวะ
มีตัวละครด้วยอะ
อ๋อ
ไอ้ยะ ผมตอบ
เฮ้ย
อ๋อ
ก่อนครับ ผมตอบก่อนครับ
กดไงวะ
<laughs>
เอา
ไอ้บ้าเอ้ย
โอ้ยแค่เดียวเอง
เวลาเหลืออีกแค่ ห้า วินาที
ไอเอิร์ธไอเอิร์ธไอเอิร์ธ
ห้า สี่ สาม นับภาพ
เอา
ไอเอิร์ธ
บ้านไหนเรียกนักภาพ
เขียนไงวะ เขียนไม่เป็น
นักภาพ <laughs>
<laughs>
ไอ้บ้าเอ้ย
นักพากย์เขียนอย่างนี้เฟ้ย
เขียนไม่ได้
สีบุงแซ่บิง
เอา
โอ้ยห้ามเขียน
อะไร ปวดอีกแก
เอ้ย
ฮะ
อะไรวะหนีไปขี้แล้วเนี่ย อันนี้คือความในใจ
อันนี้อันนี้คือสิ่งที่บอกใช่ไหม คือไม่ได้เกี่ยวกับลูก
เราสามารถตัดลงได้ไหม
<laughs> โอเค โอเค ฉันจะใบ้ ฉันจะใบ้อย่างดี ฉันจะใบ้อย่างดี
อะไรวะ
แก
ไม่รู้
อือ
ขี้เหรอ
โอ้โห
<laughs> อะไรวะ
อะไรอ่ะ
ขี้เหรอ
โอ๊ย ตายแล้ว ฉัน ปวดอ่ะฉันปวดอ่ะแก
ไปขี้
คือคือมาปวดอะไรตรงนี้ผมไม่เข้าใจ
ดูดิดิดิ ในมือของฉันเร็วๆสิเดากันเร็วๆไม่ไหวแล้ว
นักร้องเหรอ
ว่าคุณใบ้อะไรของคุณเนี่ย
ไอติมเหรอ
ไหนวะ
บ้าบอเอ้ย
อะไรอ่ะ
อ้าว ฮู้
อะไรวะ
โอ้ยมันชัดเจนขนาดนี้
แป้งขี้แตก
โอ้แกพอแล้วหดแล้วหดหดแล้ว
<laughs>
กลับแล้วเหรอ
อ๋อมันหดเข้าไปแล้วเหรอ
โอ้โห
โอเค
คะแนนฉันยังพอตีตื้นเป็นอันดับสองได้อยู่
ไม่มีทาง
ฉันจะไม่ยอมไปเข้าห้องน้ำเด็ดขาด
ไปเถอะ
อืม ไปเลย
มีการปวดขี้ก่อนด้วยนะ
ไม่ เฮ้ยใบลานพลังแห่งการตีพ่อตีแม่
<chuckles>
อะไรวะเนี่ย
ลุงพล
ลุงพลบ้าอะไรกับต้นไม้
ตีตื้นผมขึ้นมาเลย
มันคล้ายๆนะอันนั้นนะถูกแล้วทำไมแค่เปลี่ยนแค่เปลี่ยนคำนิดนึงเขาเรียกอะไรเขาเรียกอะไรเขาเรียกอะไร
โถพี่ไม้
อะไรวะ
เฮ้ยคนน่ะอีกอันเขาเรียกว่าอะไรเหมือนเหมือนชาวนา
โถเอ้ย
คนอะไรโหย
โอ
ง่ายจะตาย
้ย
ชาวสวนชาวไร่ไง
ลูฟี่ ลูฟี่
อ๋อเอาไม่ใช่
อย่าไม่ไม่นะคะนะคะเดี๋ยวคุณจะจะให้อ่
อ้าว
ช่างแต่งหน้าศพ
า กรีดนะคะฉีดยาสลบก่อนนะคะ
อะไรอ่ะ
ฉีดยาสลบก่อนนะคะแล้วก็กรีดตรงนี้นะคะ
เขาฉีดมอร์ฟีนไง
ตรงนี้นะคะยกอันนี้ขึ้นหน่อยนะคะ
มันทำศพอะ
เออ
ว้าย
อะไรวะ
อะไรอ่ะ
ไปยกมันขึ้นน่ะอันเนี้ยกรีดหน่อยนะคะเนี่ยสมมตินี่เป็นดวงตาใช่ไหมกรีดหน่อยนะคะ
ปวดหัว
ศัลยกรรมเกาหลี
เนี่ยอ่ะเนี่ยภาพเนี้ยชัดสุดเลยปุ้ง
อ๋อ
เอ้ย
เสริมร่างเหรอ
เสริมได้
ว้าย
หมอจมูกหมอจมูก
คนเสริมให้อ่ะ
หมอจมูก
คนเสริมให้อ่ะเขาคือใคร
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
หมอจมูก
เขาเรียกว่าอะไร
ฉันเจอดูก
สันอะไร สันอะไร
หมอทุบ ทุบหน้า หมอทุบหน้า
สันอะไร
หมอทุบหน้า
ศัลยแพทย์
โอ้
อ้าว
พระแหละพระ
เดี๋ยว
ผู้ใหญ่บ้าน
อ๋อ
เฮ้ย
อะอะไรอ่ะ
กำนันเหรอ
ถือแมงสาบด้วยวะ
มกทายกเขียนไงอ่ะพี่
อะไรวะ
ใช่หรอมันคือมัคคทายกเหรอใช่หรอมันไม่ใช่
อะไรอ่ะ
เอา
อะไรอ่ะ
เอ้า
แบ็คพิงค์คืออะไรวะ
ยิ่งไม่เข้าใจใหญ่เลย
นัก
ปวดหัว
เย้
อะไรมันคือ
รปภไง
คือยาม
ฮะ
ยาม
อะไรนะอะไรนะ
รปภ
ยาม
การคอขับ
ยาม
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 แล้วแล้วถือไมโครโฟนทำไมวะ
เออ
เออ
ไฟฉาย
ไม่ใช่
ไฟฉาย